ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบนรถค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่เขาคิชฌกูฏนั่นเองนะคะทุกคนก็คือจังหวัดจันทบุรี เราจะไปทำบุญนะคะ เดี๋ยวยังไงตอนนี้เราขอตัวออกเดินทางกันก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถึงที่ยังไงเนี่ยก็จะถ่ายทุกคนดูนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็คือมาสั่งเบอร์เกอร์คิงระหว่าง การเดินทางนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยอันนี้คือเป็นมื้อเช้าแล้วก็รวบมื้อเที่ยงไปเลยระหว่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะแวะกินข้าวทางพาแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะกินที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้ขอกินแบบอะไรรองท้องไปก่อนรอออเดอร์อยู่นะคะนี่ก็คือ ใบออเดอร์เรา ขอดูเบอร์เกอร์คิงหน่อยค่ะ นี่ อันนี้เป็นแบบ4ชิ้นนะ กินกัน 3-4 คน ตอนนี้ค่ะถึงที่พักแล้วที่พักของเราก็คือเมอร์โฮเทลจันทบุรีนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศสงบมากค่ะ ตอนนี้เรามาถึงคือบ่าย 3:16นะคะเขาให้เช็คอินได้บ่าย 2ก็คือเดี๋ยวเราจะ รอแม่ไปเช็คอินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในห้องพักว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ อันนี้นะคะก็คือบรรยากาศในห้องพักของเรานะคะ ทุกคนจะบอกว่าห้องก็คือใหญ่นะใหญ่มากแล้วก็คือมีเตียงใหญ่ แล้วก็มีเตียงเสริมให้ด้วยคือมันเลิศ จะบอกว่าตอนนี้นะคะเราก็คือวาร์ปมาอยู่ที่ร้านอาหาร ก็คือชื่อร้านว่า See Your Seafood นะคะ จะบอกว่าตากล้องเป็นคนหาข้อมูลมา คือจะบอกว่าบรรยากาศร้านเนี่ยดีนะคะทุกคนแล้วก็คนเนี่ยยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าเป็นมื้อแรกของวันนะจ๊ะเดี๋ยวยังไงอะเมนูอาหารมาเราจะถ่ายให้ดูเนาะระหว่างนี้ก็คือเดี๋ยวพาไปดูแบบบรรยากาศร้านก่อนว่าเห็นทะลงทะเลอะไรยังไงจ้ะโอเคป่ะไปดู อาหารของเราก็คือมาแล้วค่ะนี่หน้าตาอาหารของเราที่สั่งมาแล้วค่ะก็จะมีแกงส้มทอดมัน ตำทะเลแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ครบนะคือให้ดูก่อนว่ามันมาแล้วเพราะว่าจะกินไปพลางๆก่อนเพราะหิวมากกินเลยไม่รอแล้วหิว ตักข้าวก่อนลมดีมากทุกคนจะบอกไม่รู้ว่าเสียงที่เข้าไปเนี่ยจะได้ยินเสียงลมเยอะกว่าหรือเสียงพูดมากกว่านะคือไม่แน่ใจ ไปครับกินกัน อันนี้คือเพิ่งกินปะส้มตำอ่ะเป็นไงรสชาติ ถ้าบอกว่าอาหารที่นี่รสชาติคือ ดีทุกอย่างใช่ปะคือเผ็ดทุกอย่างหน้าตาอาจจะแบบดูจืดชืดเนาะแต่คืออร่อย โอเค ไปจ้า อร่อยเหรอ โอเคก็คือ
เขาจัดได้
ถือว่าดีอ่ะ แค่นั้นเองคือดีทุกอย่างดีไปหมดเลยอ่ะ จะบอกว่ากินอาหารหมดเกลี้ยงเลยค่ะไม่ค่อยได้ถ่ายให้ทุกคนดูตอนกินเนาะเพราะว่าหิวจริงๆแล้วก็จะรีบทำเวลาด้วยเนื่องจากว่าเรากินข้าวเสร็จแล้วเรากำลังจะเตรียมตัวนะคะไป ขึ้นเขาคิชฌกูฏกันเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะขึ้นตอนกลางคืนเพื่อที่จะไม่ร้อนมากค่ะทุกคนก็ให้ดูเนี่ยว่ากินหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะกลับที่พักก่อนแล้วก็จะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เตรียมตัวขึ้นเขาว่านั่งทะเลแล้วมันเหนียว มาก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า เรากลับมาจากกินข้าวแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวใหม่แล้วนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือชุดขึ้นเขาของเรา เดี๋ยวเราจะเดินทางนะคะ ไปเขาคิชฌกูฏกันน่าจะถึงราวๆประมาณ สองทุ่มครึ่งไม่เกินนี้เนาะโอเคเดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถนะคะเนี่ยทุกคนรถแบบนี้ที่เขากำลังขับผ่าน เพราะว่า เราไม่สามารถขับรถขึ้นไปเองได้ทางมันแบบมันไม่สามารถขับได้เราไม่เชี่ยวชาญ ก็คือแบบบรรยากาศคนแบบไม่เยอะเลยอากาศก็คือไม่ค่อยร้อน อันนี้ก็คือคิวรถนะคะที่เรากำลังจะเดินไปขึ้นกัน
เดี๋ยวก่อนนะเกิดแม่เกิดปีอะไรนะ คุณแม่เกิดปีชวดเดี๋ยวเอาหนูไปให้แม่นะ
ข้าวสารน้ำดื่มมอบให้กับวัดทุ่งสะพานสร้างโบสถ์ นะ เป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์ด้วยกันจ้ะ เดี๋ยวแวะได้เลย ด้วยปัจจัยก็ตามศรัทธา10 บาทก็ อธิษฐานปัจจัยร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย
Let's go.
ว่าต้องเป็นจะเดี๋ยวคุณน้องอะไรเอ่ย ได้จ้ะ40ก็ได้ตามศรัทธาของเรา เดี๋ยวมอบแบบนี้ให้เลย
อากาศดีนะ ไม่ร้อนมากแต่ก็ไม่ถึงกับเย็น
เดินทางมาถึงแล้ว ถึงเป็นสิ่งมงคลสูงสุดเป็นหัวใจสำคัญของงานของการเดินทางเพราะเราตั้งใจมากราบสักการะ
ตอนนี้เรากำลังจะ กลับไปไหนเอ่ย โอ้ไม่เห็นมีหนูเลย ไปครับไป
ข้าวนอน
ยังจะกินอีกเหรอกินแล้วนะ งง
ไม่ได้หิว
ทุกคนคือจะบอกว่าเหนื่อยแต่ว่าก็คือ happy ค่ะ เรากลับมาจากเขาคิชฌกูฏแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงที่พักประมาณเที่ยงคืนหน่อยๆได้ เดี๋ยววันนี้จะขอตัวไปพักผ่อนก็คลิปนี้ก็คือจบแค่นี้นะทุกคนยังไงฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เราจะไปเที่ยวไหนต่อที่จันทบุรี หรืออาจจะเป็นจังหวัดใกล้ๆแล้วกันก็รอติดตามนะคะทุกคน